ช่วงนี้พริกขี้หนูหลังบ้านกำลังดกมาก และใบกะเพราหลังบ้านก็กำลังงามเลยช่วงนี้ มีพริกมีใบกะเพราแบบนี้ พอจะเดากันได้ไหมคะว่าจะทำเมนูอะไร วันนี้เราจะมาทำเมนู basic เลยที่ทุกบ้านจะต้องทำกันนั่นก็คือผัดกะเพรา และสิ่งที่มักจะกินคู่กับกะเพราก็คือไข่ดาวนั่นเอง หลังจากดาวไข่เสร็จ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำผัดกะเพรากันเลย เริ่มต้นเราจะเอาพริกกระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้ลงมาผัดในน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอม หลังจากนั้นเราจะใส่หมูสับลงไป คราวนี้หมูสับที่เราสับเราตั้งใจจะบดให้มีเนื้อหยาบหน่อยเพื่อจะได้เคี้ยว หลังจากนั้นเติมน้ำปลาซีอิ๊วขาว และน้ำตาล ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นจะใส่ข้าวโพดอ่อน พอดีว่าพี่เราชอบกินข้าวโพดอ่อนก็เลยจะใส่ลงไปด้วย หลังจากนั้นเมื่อผัดได้ที่เราจะใส่น้ำมันหอยเป็นอย่างสุดท้าย น้ำมันหอยจะช่วยทำให้ผัดของเรางวดขึ้น เราจะผัดจนเรารู้สึกว่ากะเพราแห้งตามที่เราต้องการ และปิดท้ายด้วยใบกะเพราที่เราไปเด็ดมาเมื่อกี้เป็นอย่างสุดท้าย เสร็จแล้วก็ผัดต่ออีกหน่อยให้ใบกะเพราสลดเป็นอันเสร็จเรียบร้อย และนี่ก็คือหน้าตาของผัดกะเพราวันนี้ค่ะ